ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปเครื่องรางของขลังตลอดจนพระเครื่องนะครับที่น่าสนใจ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ขอเสนอนะครับ ในเรื่องเบี้ยแก้หลวงพ่อกุ่มวัดฝาง อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ สำหรับเบี้ยแก้ของหลวงพ่อกุ่มวัดฝางนี่นะครับ ก็ต้องถือได้ว่าจัดเป็นเบี้ยแก้ลึกลับนะครับของจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่ง นะครับที่บอกว่าเป็น เบี้ยแก้ลึกลับนี่นะครับ เพราะว่าจำนวนการสร้างเนี่ยมีไม่มากนะครับ เมื่อเทียบกับ เบี้ยแก้ ของหลวงพ่อนุ่มหรือหลวงพ่อคำนะครับ ก็จะมีจำนวนการสร้างเนี่ยที่น้อยมาก แล้วก็ ไม่ค่อยจะเป็นที่รู้จักนะครับ เท่าที่รู้จักก็จะมีเฉพาะในพื้นที่จังหวัดอ่างทองเท่านั้นเองนะครับ นอกพื้นที่มาก็ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ โดยเฉพาะส่วนกลางเนี่ยไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็ นับว่าเป็นเบี้ยแก้ลึกลับ อีกหนึ่งเบี้ยแก้นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ จะได้ขอนำ เบี้ยแก้ของหลวงพ่อกลุ่มวัดฝางอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ นำมาเผยแพร่เป็นวิทยาทานนะครับ เพื่อให้เกิด ความรู้นะครับ เพื่อแบ่งปันการศึกษา นะครับ เพื่อไม่ให้เบี้ยแก้หลวงพ่อกลุ่มวัดฝางเนี่ย อันตรธานหายไปนะครับ ก็ขอสืบสานนะครับเบี้ยแก้ของท่านนะครับ ก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดนะครับในเรื่องของ เอ่อเฉพาะเบี้ยแก้ของท่านนั้นนะครับ ผมก็อยากจะขอกล่าวถึงประวัติ คร่าวๆนะครับของท่านนะครับ ว่าประวัติความเป็นมาของท่านเนี่ยเป็นมาอย่างไรนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานนะครับในการศึกษา นะครับ หลวงพ่อกุ่มวัดฝางนะครับท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบนะครับ ท่านมีพื้นเพอยู่ละแวกวัดฝางอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนั่นเองนะครับ ทางด้าน การศึกษาของท่านนะครับ ทางด้านวิทยาคมเนี่ย ท่านก็ได้เรียนสายเวทนะครับ ทั้งสายดำสายขาวนะครับ ท่านเรียนทั้งวิธีผูกวิธีแก้ไปพร้อมกันนะครับ โดยนะครับ ได้ศึกษาจากอาจารย์นะครับที่เป็นทั้งฆราวาสและก็ พระภิกษุหลายท่านนะครับ โดยนะครับท่านเป็น เจ้าอาวาสองค์ที่ห้านะครับของวัดฝางนะครับอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ และมีบันทึกว่านะครับ ท่านเป็นผู้มีวิทยาคมนะครับด้านเมตตามหานิยมและคุณไสย เป็นหมอโบราณรักษาโรคภัยต่างๆ จนได้รับฉายาว่าจอมขมังเวทนะครับ เกจิดังแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยนะครับ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปในเวลานั้นนะครับ แล้วก็ท่านก็ มรณภาพในปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับสิริอายุ เจ็ดสิบ ปีนะครับ สำหรับเบี้ยแก้ของท่านนะครับที่ ได้นำมาให้รับชมกันในวันนี้เนี่ย ก็สันนิษฐานนะครับ นะครับ ว่าได้มีการสร้างท่านได้มีการสร้างเบี้ยแก้นะครับในช่วงในราวๆปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ จนกระทั่งถึงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับ เบี้ยแก้ของท่านนะครับวันนี้ก็ได้นำมาที่ผมสะสมไว้นะครับที่ผมสะสมไว้เนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ที่นำมา ให้ชมกันในวันนี้นะครับคือสี่ตัวนี้นะครับ เบี้ยแก้ของท่านเนี่ยนะครับ ถ้าดูจากลักษณะ นะครับดูจากลักษณะของหลังเบี้ยที่นำมาโชว์ในวันนี้เนี่ย จะเห็นลักษณะของขนาดตัวเบี้ยนะครับจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ ถือเป็นเบี้ย ไม่ ถือเป็นเบี้ยซึ่งขนาดเนี่ยพูดถึงขนาดก่อนขนาดนะครับก็คือขนาดก็จะมีลักษณะที่ จะเล็กกว่าปกตินะครับจะเล็กกว่าปกติถือเป็นเบี้ยแก้ขนาดเล็กนะครับ นะครับ ยังไม่ถึงขนาดจิ๋วนะฮะคือถ้าเป็นขนาดจิ๋วนี่จะเป็น พวกเบี้ยจันอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นพวกเบี้ยจันเบี้ยจันนี่ถือเป็นเบี้ยขนาดจิ๋วนะครับ อันนี้ก็ยังถือเป็นเบี้ยเบี้ย เบี้ยขนาดเล็กนะครับยังไม่ถึงขนาดจิ๋วแต่ว่าจะ ขนาดจะเล็กกว่าปกตินะครับคือขนาดปกติเนี่ยผมนำเบี้ย ตัวนี้นะครับมาเปรียบเทียบไปดูนะครับ อันนี้คือขนาดปกตินะครับเนี่ยขนาดปกตินะครับ เบี้ยตัวนี้เป็นเบี้ยของหลวงพ่อซำนะครับวัดตลาดใหม่จังหวัดอ่างทองเหมือนกันนะครับ เอ่อพอดีตัวนี้เนี่ยเพิ่งจะได้มาใหม่นะครับเพิ่งจะได้มาใหม่ เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เอ่อสำหรับ ลักษณะของเบี้ยนะครับเบี้ยของหลวงพ่อซำวัดตลาดใหม่ อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนี่นะครับ ถ้าหากว่าผู้ใดสนใจนะครับสามารถจะไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ผมได้ทำคลิปของหลวงพ่อซำวัดตลาดใหม่เอาไว้นะครับ ลองไปหาชมดูได้นะครับ อันนี้ก็คือนำมาเปรียบเทียบขนาดให้ดูเฉยๆนะครับว่าขนาดปกติของเบี้ยโดยทั่วๆไปเนี่ยขนาดจะ ประมาณแค่ไหนนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าเบี้ยของหลวงพ่อกลุ่มนะครับที่อยู่ด้านบนสี่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีขนาดซึ่ง จะเล็กกว่าขนาดปกตินะครับจะเล็กกว่าขนาดปกติก็จัดเป็นเบี้ยขนาดเล็กนะครับขนาดเล็ก จะเห็นได้ว่าสี่ตัวเนี้ยขนาดนี้ใกล้เคียงกันหมดนะครับ สำหรับเหรียญนี่ก็นำมาเปรียบเทียบขนาดให้ดูนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับว่าขนาด ขนาดประมาณไหนนะครับ คือถ้าถ้าวางนะครับคือถ้าวางเนี่ย ถ้าวางบนเหรียญสิบบาท ก็จะประมาณความสูงก็ประมาณสักเหรียญสิบบาทได้นะครับนี่ครับประมาณนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นเป็นเป็นไซส์ปกติเนี่ย นะครับ มันก็จะจะใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทหน่อยหนึ่งนะครับ จะใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทหน่อยนึงอันนี้อันนี้อันนี้วางเทียบข้างให้ดูนะครับ จะใหญ่กว่าหน่อย แต่ถ้าขนาดเล็กเนี่ยก็วางก็ความสูงก็จะเท่าๆกับเหรียญสิบบาทนะครับ โอเคครับก็ผมก็จะมาเข้ารายละเอียดของเบี้ยหลวงพ่อกุ่มวัดฝาง แต่ละตัวแต่ละตัวให้ดูกันนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบี้ยในลักษณะของ นะครับ เบี้ยขนาดเล็กอย่างที่พูดนะครับ เบี้ยตัวนี้นะครับก็มีลักษณะของ เอ่อ เส้นนปัดตลอดนะครับนปัดตลอดเขาเรียกว่าเส้นนปัดตลอดจะมีเส้น ยาววิ่งขึ้นมานะครับ มาจะหลดที่ หัวท้ายนะครับหัวท้ายเนี่ยจะวิ่งขึ้นมาชนกันนะครับ เขาเรียกว่าเส้นณปัดตลอดนะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นเป็นลักษณะของ เบี้ยแก้นะครับ ที่บางคนก็ถือว่ามีส่วนสำคัญนะครับเส้นนปัดตลอดนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าท้องเบี้ยเป็นอย่างไรนะครับปกติเนี่ยเบี้ยของ หลวงพ่อกุ่มนะครับลักษณะเนี่ย นะครับเดี๋ยวขยายดูชัดๆนะครับ ครับก็ขยายดูชัดๆนะครับ นะครับอันนี้ก็คือเส้นณปัดตลอดนะครับ สำหรับใต้ท้องเบี้ยของท่านนะครับใต้ท้องเบี้ยของหลวงพ่อกุ่มเนี่ยนะครับ ก็ นะครับจะมีด้านในนะครับด้านในเบี้ยเนี่ยจะบรรจุด้วยประหลอดนะครับ บรรจุด้วยประหลอดแล้วก็อุดด้วยเทียนชัยนะครับ จะมีลักษณะของการอุดด้วยเทียนชัย แต่ว่าขอให้สังเกตนะครับ ถือเป็นจุดตายของเบี้ยแก้หลวงพ่อกุ่มเลยก็ว่าได้นะครับก็คือลักษณะของเทียนชัยนะครับ ที่นำมาอุดใต้เบี้ยเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะนะครับ ของเทียนชัยผสมผงนะครับ ผมขอเน้นเลยว่าเป็นลักษณะเทียนชัยผสมผงไม่ใช่ลักษณะของเทียนชัยล้วนๆนะครับ คือถ้าเป็นเทียนชัยล้วนๆเนี่ยท่านจะสังเกตเห็นได้เลยว่ามันสีเนี่ยสีเนี่ยจะออกสีขาวล้วนๆเลยนะครับแต่ว่าลักษณะของ เบี้ยหลวงพ่อกุ่มเนี่ยนะครับเทียนชัยที่นำมาอุดใต้ท้องเบี้ยเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของเทียนชัยผสมผงนะครับ ผงเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าจะมี มีเม็ดดำนะครับเม็ดดำเม็ดแดง เม็ดสีน้ำตาล เม็ดขาวนะครับ นะครับลอยอยู่ที่ในเนื้อ ในเนื้อเทียนนะครับ นะครับ อย่างนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ นะครับก็จะมี เรียกว่า มองเห็นชัดเจนนะครับเดี๋ยวขยายให้เพิ่มมากกว่านี้อีกหน่อย นะครับ นะครับนี่นะครับ ก็จะเห็น เม็ดดำเม็ดน้ำตาลเม็ดแดงนะครับ เม็ดขาวนะครับ อยู่ในเนื้อของเนื้อเทียนนะครับ แล้วก็ ลักษณะอย่างหนึ่งนะครับ นะครับ ขอให้จำสีของของเนื้อเทียนให้ดีนะครับ เนื้อเทียนเนี่ยจะไม่สีไม่ใช่สีขาวล้วนๆนะครับ เนื้อเทียนเนี่ย จะต้องมีลักษณะที่ ขาวออกใสนะครับ ขาวออกใสนะครับ ตามนี้เลยครับจะเป็นโทนนี้ทั้งหมดนะครับ นะครับจะไปจะไปเจอโทนอื่นเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่ละนะ ขอให้จำลักษณะสีอันนี้ให้ดีนะครับสีของเทียน นะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกตัวนะครับ นะครับ ครับ ตัวที่สองนี่นะครับก็จะมี ครับอันนี้ก็คือเบี้ย ของหลวงพ่อกุ่มตัวที่สองนะครับ นะครับ เรามาดูใต้ท้องเบี้ยกันนะครับว่าจะเหมือนกับตัวแรกเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ นะครับ ก็จะเห็นลักษณะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะครับก็จะมี เป็นลักษณะของ เทียนชัยผสมผงนะครับ เทียนชัยผสมผงก็จะเราก็จะสังเกตได้ก็คือ จะมี เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะครับ อยู่ในเนื้อเทียนนะครับ ซึ่งเราจะมองเห็นได้ชัดนะครับ นะครับ แล้วอย่างหนึ่งโทนสีอย่างที่บอกนะครับโทนสีของเทียนเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ จะเห็นว่าลักษณะ วรรณะสีของของเนื้อเทียนนะครับจะเหมือนจะเหมือนกันนะครับ จะเหมือนกับตัวแรกเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ เบี้ยนะครับเบี้ยของหลวงพ่อกุ่มอันนี้ตัวที่สองนะครับ ถัดมานะครับตัวตัวที่สามนะครับตัวที่สามตัวนี้นะครับ ครับตัวนี้นี่ก็เป็นเบี้ยอีกลักษณะหนึ่งนะครับเป็นเบี้ยอีกอีกลักษณะหนึ่งนะครับจะแตกต่างกับ สองตัวแรกนะครับ นะครับ เอ่อเบี้ยตัวนี้เนี่ยจะเห็นลักษณะของ จะมีลักษณะเป็นคราบ อยู่รอบๆนะครับ เอ่อตัวนี้เนี่ยเข้าใจว่าแกะออกมาจากเลี่ยมนะครับอาจจะเป็นเลี่ยมเงินนะครับ ส่วนใหญ่สมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลี่ยมเงินนะครับร้านหมงนะครับ ก็จะเห็นลักษณะขอบของ ของกรอบนะครับที่ที่เขาแกะออกมาเนี่ยนะครับจะเห็นลักษณะของคราบ นะครับคราบ คราบความเก่านะครับซึ่ง แกะออกมาจากเลี่ยมเดิมนะครับเลี่ยมน่าจะเป็นเลี่ยมเงินเดิมนะครับที่ที่เลี่ยมเลี่ยมแบบเปิดหลังนะครับ นะครับก็จะมี เลี่ยมเนี่ยเฉพาะปิดเฉพาะด้านข้างอย่างเดียวแล้วก็โผล่ หลังเบี้ยไว้นะครับ เรามาดูลักษณะของ เอ่อเทียนชัยนะครับที่นำมาอุดใต้ท้องเบี้ยนะครับ นะครับก็จะเห็นลักษณะ นะครับเป็นลักษณะเทียนชัยผสมผงนะครับชัดเจนนะครับ นะครับเทียนชัยผสมผงชัดเจน ก็จะมีทั้งเม็ดขาวนะครับ ตัวนี้จะมองเห็นเม็ดขาวเนี่ยชัดเจนนะครับมีเม็ดมีเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ แล้วก็ลักษณะวรรณะสีของเทียนนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกัน นะครับ ก็คือเหมือนกันทั้งสามตัวพูดง่ายๆนะครับ เป็นลักษณะของวรรณะสีแบบนี้นะครับ นะครับ คือถ้าเราไปเจอแบบนี้อันนี้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเบี้ยของหลวงพ่อกุ่มวัดฝางแน่นอน นะครับแต่ถ้าไปเจอแบบเนื้อเทียนแบบ ขาวทึบๆนะครับขาวทึบๆนะครับแล้วก็ไม่มี ไม่มีเม็ดมวลสารเนี่ย อันเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะ ไม่มีความเก่านะครับไม่มีความเก่าเนี่ยนะครับ ไม่มีอายุความเก่าเนี่ยก็ถือว่าเก๊นะครับ นะครับ ถือว่าเก๊ไปเลยหรือไม่ก็เป็นเบี้ยแก้ยุคหลังนะครับซึ่งมีการสร้างกัน ในช่วงยุคหลังแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ ถ้าเราดูให้ชินตานะครับ อันนี้ก็จะไม่พลาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ที่ดูแล้วดูง่ายนะครับดูง่ายดูไม่ยากนะครับ การ ด้านในนี่ก็อย่างที่บอกตอนแรกนะครับก็คือด้านในก็จะเป็นบรรจุด้วยประหลอดนะครับ เขย่าดูก็จะเป็นลักษณะแบบ มีประหลอดวิ่งอยู่นะครับโดยปกตินะครับ นะครับ ตัวถัดมานะครับตัวนี้นะครับตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ ตัวที่สี่เป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเบี้ยซึ่ง ก็จะมีคราบนะครับ นะครับคราบความเก่าเนี่ยจับ จับอยู่ที่ที่ขอบขอบนะครับ เบี้ยตัวนี้เนี่ยอาจจะแกะมานะครับแกะมาจากเลี่ยมเลี่ยมเงิน เหมือนกับตัวเมื่อกี้นะครับ นะครับก็จะมีคราบนี่ครับ คราบความเก่าจับอยู่ซึ่ง ก็จะเป็นลักษณะการเลี่ยมแบบเปิดหลังนะเปิดหลังให้เห็นหลังเบี้ยนะครับ ลักษณะของเบี้ยก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับเบี้ยตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะ แปลกตาจากสามตัวแรกที่เราเห็นนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูชัดๆหน่อยกว่านี้นะฮะ นะครับก็คือลักษณะของ เบี้ยตัวนี้นะครับ ผมขยายให้ดูชัดๆนะครับลักษณะของเทียนชัยนะครับ เบี้ยตัวนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่อุดด้วยเทียนชัยผสมผง ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ จะเห็นลักษณะของเอ่อ เม็ดดำนะครับจะมองเข้าไปเนี่ยจะมองเห็นเม็ดดำปรากฏอยู่ข้างในเนื้อเนื้อเทียนนะครับ นะครับก็จะมองเห็นเม็ดดำอยู่ นะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ ผงเนี่ยนะครับ ผงขาวนะครับที่ออกมาเนี่ย ที่ที่อยู่ในเนื้อเทียนนะครับ ก็มีการ ผุดออกมาให้เห็นนะครับ นะครับผุดออกมาให้เห็นเนี่ยชัดเจนเลย เป็นลักษณะของ เนื้อเทียนเนื้อเทียนผสมผงนะครับ นี่แหละครับที่เขาบอกว่าเป็นเป็นเทียนผสมผงนะครับ เห็นผงสีขาวเนี่ยออกมาเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ขยายดูผงเลยนะครับ คือถ้าเราไปเจอเทียนแบบเทียนล้วนๆนะครับไม่มีไม่มีลักษณะ นะครับ เป็นเนื้อเทียนล้วนๆไม่มีลักษณะความเก่ามีอายุแบบนี้เนี่ย นะครับ อันนั้นก็ต้องถือว่าเก๊หรือไม่ก็เป็นของเกจิยุคหลังนะครับไม่ใช่ของหลวงพ่อกุ่มวัดฝางนะครับ นะครับในเนื้อเทียนเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของ เม็ดดำนะครับเม็ดดำที่และที่เห็นชัดเลยนะครับเห็นเห็นชัดเลยนะก็จะเป็นเม็ดดำนะครับ ที่อยู่ในเนื้อเทียนนะครับ ที่ฝังตัวอยู่ในเนื้อเทียนนะครับ แล้วก็คราบของผงเนี่ยผงขาวเนี่ย นะครับที่ออกมารอบๆรอบๆเทียนเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้คือคือผงนะครับที่ที่ ที่อยู่ในเนื้อเทียนแล้วก็ พอมีอายุเนี่ยนะครับก็บางส่วนก็ นะครับก็จะออกมานะครับผุดออกมาให้เห็นนะครับผุดออกมาให้เห็น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ อีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็น เบี้ยแก้นะครับของ หลวงพ่อกุ่มวัดฝางนะครับซึ่งลักษณะ นะครับจะเป็นลักษณะแบบเดียวกันหมดนะครับ จะเห็นได้ว่า เป็นเบี้ยซึ่งดูไม่ยากนะครับดูไม่ยาก เพียงแต่ว่า เบี้ยของท่านเนี่ย จะมีจำนวนการสร้างน้อยนะครับอย่างที่บอกนะครับ ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยรู้จักนะครับส่วนใหญ่คนไม่ค่อยรู้จัก แล้วก็บางคนเนี่ยเห็นในสนามเนี่ยก็ ไม่กล้าซื้อนะครับเพราะว่า ไม่รู้เบี้ยของสำนักไหนอะไรอย่างไรนะครับ นะครับก็มีอาจจะมีหลุดนะครับ ถ้าหากว่า ไปเจอนะครับแบบนี้นะครับอย่างที่ผมนำมาให้ได้รับชมกันแบบนี้นะครับ ก็ นะครับ ไม่ต้องลังเลใจนะครับก็ถ้าซื้อถ้าซื้อได้ก็ ซื้อมา เก็บหรือศึกษาได้นะครับ ครับผมวันนี้ก็ ขอนำเบี้ยแก้ลึกลับนะครับของหลวงพ่อกลุ่มวัดฝางอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเนี่ย นำมาให้ได้รับทราบกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการสืบสานเบี้ยแก้ของท่านด้วยนะครับ ไม่ให้คนรุ่นหลังเนี่ย หลงลืมนะครับหลงลืมไปว่า เป็นเบี้ยของ ของเกจิท่านใดนะครับวัดไหนนะครับ จะได้ทราบนะครับ เพื่อการศึกษาการเล่นหาต่อไปในอนาคตนะครับ ครับผมก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับ หลายๆคนนะครับ โอเคครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมกันอยู่ นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ